แบ่งมั่งสิ
ไม่ได้ของลูก
ฮะ
ของลูก
ทำไมอ่ะ
ของลูก
แล้วพ่ออยากกินน่ะ
ไม่ได้ให้ลูกกิน
มีต้องสามอัน
ของลูก
เจ้ารู้เปล่าอ่ะตอนค่อยอยู่ในท้องแม่เนี่ย ค่อยชอบกินทุเรียนมากเลยนะ
แล้ว
ตอนนี้ก็ยังชอบอยู่
อืม แล้วไงต่อ
ชอบกินทุเรียนอ่ะ
แล้วไงต่อ ก็อันนี้แข็งนะ เนี่ยแข็ง อ่ะเดี๋ยวแบ่งให้อ่ะ อยากกินใช่ไหมอ่ะ
ได้แค่นี้เหรอ
เฮ้ <laughs> กรอบนอกนุ่มใน ลูกบอกว่าอร่อยมาก ของลูก เดี๋ยวหนูไปเอาน้ำแป๊บหนึ่งนะหนูอยากกินน้ำหนูวางไว้ตรงนี้พี่อยากกินนะ แอบกินของลูก <laughs> ของลูก มันติดปากเลอะหมดแล้ว